หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เห็นอะไรก็เก็บหมด
เต้น
โอ๊ยนักจะบาทนี่
บ่ไหว บ่ไหวแล้วอีต้มเยอะเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวยืดสิ
ดังดังเลยเฮ้ย เอาเอา เอาไม่พูด
กำโอ้ยมึงจะเอา โอ้ โอ้ โอ้
ถอดเสื้อ เต้นเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ไสอยู่
อย่าให้มันลงมาได้
เอาขึ้นไปเถอะ
กูบ่อยากเหยียบไป
มาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทีมงานของเราก็ได้ชวนกันมาหาปลานะครับ นี่ก็เป็น
บ่ได้ชวนก็บังคับคนมา
อีกหนึ่งทีมงานนะครับ ผู้สาวเสือเขียว เพิ่นมื้อนี้เพิ่นสิมาลุยขี้ตมนะครับ
ไปยัง
<laughs>
โอ้ยมึงบ่ได้ใส่ถุงสี
มีหยังอีก
มึงไป
เดี๋ยวให้มันตึกเอาปลาซิวจังหน่อยก่อน
คนที่นั่ง
บอกให้มันตึกปลาซิวสักก่อนจะติดเตือนเออ
แก้ก่อน
เทใส่ใส่เอามาจะว่าใส่ใส่ละไอโอเออเอาใส่อันนั้นล่ะ เมบเราแม่พู
ว่าคือบ่เอาหมวกมาให้มันใส่
อ้าหมวกคันเด้บอกอีพูถือชนทีมถือมา เอาอยู่
เอาแม่ลายใช่ผู้
ว่าแล้วไม่กี่ตกนะ ข้างหน้าเดินน่ะ จะโยกขึ้นไหม
โอ้ คือที่แซ่บเนาะปลาซิวเนาะบัดนี้
มันเป็นดันทางน้ำไว้ทั้งหลังนั่นน่ะ
โอ้ ตัวหนึ่งนะเด้อ
นั่น
โอ้ ไปแล้วพูเอาไหม
เอาไหมเอาไหมโอ้โห
ดังดังเลยเอาไหม
โอ้
เอาไหมเอา
โอ้ เอาเอา
เฮ้ยนี่
โอ้โอ้โอ้ กำเอา
มานี่
กำโอ้มันจะเอาติ
นี่
โอ้ โอ้
มานี่แนวตักนี่
โอ้
ถอดเสื้อ
แนวตักนะ
เต้นเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ไสอยู่นี่
เอาแนวตัก
อย่าให้มันลงมาเด้
เอาขึ้นไปเทิงๆคุณ
เอาหัวมันใส่
เนี่ยอยู่ในตีนกูนะโอ้ย
ซึ่งจะพากันห่วงได้ล่ะ
เดี๋ยวมันสมานมันหนามนี่นี่นี่
เฮ้ยปะคอปะคอ
บอกให้ค่อยพักเหนื่อยสักก่อนนะ
ปลาคอใหญ่
ตี ตีนี่หู
เด้นี่
หรือว่าปะคอมีตีนี่หรอ
นี่นี่นี่
จักหนีอยู่ใส่
เอาขี้ตมมาเกลือกูละบ้านนี่
เอาแยงมา
โอ้ย
แยงมาแยงมา
ไป
ฟิวฟิวลงไป
ถ้ามันไปตะเบิงจะเอาขี้ตมมา
เดินเดินโอ้ขี้ตมเริ่มฮ้อนแล้วเด้
ขนมจะหนังไม่ไหนเนี่ย
เลยตื้นเลยพี่นะ
ไอ้แต่ไทยบอกว่าเนี่ย
มันต้องการขี่ตมนี่แหละ
แต่ยังมาถ่ายเนาะมีแต่ขี้ตมเต็มเลย
มันดูว่าติดเต็มสูบน้ำกัน
มีเก็ตอยู่บ่
พรอยู่แค่ต้นนั่งหิน
ที่บ้านที่บ้านเขาบ่เห็นเขาหอนเขามก
หันหน้ามาหันหน้ามา
ได้ในฝัน
มันถือตาไฟจะจะตาไหน
ได้ได้ฮันโก้
ตอนงามาถึง
ไหลเนี่ย
ได้ตะกี้
ก็เดี๋ยวจะเอาตัดมันแล้วมัน
นี่นี่เต้นเต้นตามมาเราไปเลี้ยง
ตัดบ่ขาด
บ่
บ่ได้
ตอนนั่ง
ไปหาตัวลือกันเนาะ
อ๋อ ยกนี้
ย้อยเตะอ่ะ
เอาเรียวๆเลย
มึงถือแนวตักมานำปะคอยใหญ่ขึ้นเลยนี่
ปลาอย่างวะ
ฟิวอย่างไปทางผูนี่แนวตักนี่
น่าน่าน่าแนวตักนะ
แนวตักนี่
แนวตักนะโยฮันนะ เอาแนวตักมา
มาทางนี้ยังบ่ได้เลยติ
มึงอย่างมึงอย่างไปทางนางงูด้วยทางไหน
ตายแล้ว
ย่างมาย่างมาย่างมามึงจะลุยลงมานี่นี่
เหยียบน้ำเด้อ
บอก มันเหนื่อย
มามิน
ลงมาไปนี่
ไอโอ
ลงมา
เอาทีละคน ผู้ผู้
บอก
เห็นอะไรก็เก็บหมด
เต้น
โอ๊ยนะ ตาท่านี่
โอ้เต็มแง่
บ่ไหว
ตาได้ที่โต
โอ
บ่ไหว้แล้วอีต้มเยอะเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวยืดสิ
โยไปเลยเสียวกูไป
เศร้าแล้วมันบ่
เออ
เออเศร้ากับเศร้า
เต้นเต้นเอาไม้กูมานำ
ขอนไหมไงเสด้อขอนนั่นน่ะ ตะกี้ พอดีจก จกสะแล้วก็เอาขอนนั้นลงก็วางอยู่ใน
ถ้าบ่โอนนะยังคือเหรอ
เลย
มันดิ
โอ้ยมาหาคน
วางอยู่ในพื้นแบบนี้นี่เนี่ย
มันบ่อนเป็น
เพราะนั้นเราคิดตมมา
โอ้ย
ถมมันน่ะ
ปลาดึงคน
มันบ่มี วงสวิงจับบ่ ดี
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อย
What? อ๋อระวังงูใหญ่
เห็นไหมเห็นไหม ป่า เอาก็ไง
พอใหญ่
โอ้
โอ้มาน้ำหลังหมู่เอาเป็นแก่นเลยเนาะ
มาน้ำหลัง เอาคน
เบิดแล้วบ่ จะเป็นตะขิว
มาเอาตั้งที่สาย
เบิดแล้วล่ะ
ไปจากขึ้น
โอ้ ปลาบิ๊กคนใหญ่
งมเอา
เหยียบไปอยู่
นี่ยังไงนี่
ปลาบิ๊กคนใหญ่พี่
ไปพูไป
พี่ โอ้กูนึกว่า
อืม
ให้อีผู้ไปงมมันก่อนนะ
กูนึกว่าท่อสูบน้ำ
ได
มานี่
ถ่ายเอาไหมถ่ายเอาไหม
หิวหิวโอ้
มุด
ปฏิจอ
มึงก็จับขึ้นมาติละ
มุด
หิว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 
มึงอย่าหัว
หิว อย่าฟังอ้าว
อาจจะ
นั่นมันเฮียโอ้ยอย่าฟัง
ถอดทรง
สูมาต่อยกูมันก็ยืนแม่ของมันล่ะ
ให้อีผู้
ถอดทรง
อยู่ทางไหน
นั่นไปซอย
ทางนี่นี่นี่คอยจับไว้อยู่นี่
ใส่กูบ่เห็น
อ้าว
มึงใส่ล่ะ อยู่ใส่ อยู่ใส่ อยู่ใส่
มันที่หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
กูบอกแล้วกูมาผิดทาง
เอาพูดนะ
มันจริงเนี่ย
กูอยากหัว
หัวมันลงขี้ตมมันก็แห้งเลิกลงไปเหรอ
เอาจัง เออกูเหยียบหัวมันซื่อๆอยู่อยู่ตีนกูนี่มึงความตีนกูลงไป
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกูยิ่งเล่นเนี่ย
ข้างไหนมึงมึงจับตีนกูลงไปพอแล้ว
เขี้ยหู
อย่าหมุดเด้อ จับตีนอยู่อยู่ปลายตีนกูเลยมึงฮอดอยู่ปะยายา
มันมุดเลิก
โอ้
กูหมุดเองบอบอ
โอ้กูหมุดเอง
เอาตีนเอาตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาตีนเขี่ย
โอ้ยหายใจ
เอาตีนนะ
มันขึ้นมา
ไม่ออก
เคลียร์ขึ้นมา
มึงมึงหาจับมันเด้อ
เว้ย
ไปเหยียบหัวมันลงมันกระสิ
นี่ยัง เขี่ยหรอบ่
คือจังงูดิละ
เขี่ยหรอบ่เขี่ยแล้วนี่นี่อยู่ตีนกูนี่ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ เอาให้ได้บุไอ้เนี่ย
ไม่ไปเลย
ไปไป
อีพูดค่ะ
เอ้ย
โหมันตายแล้วบ่สู
นี่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาเอาเอา
หมูหมู
เอาใส่
ขาอุ้ยสูปลา
เอาแยงเอาใส่แยงนะพี่โอ
มัน โอเค
เฮีย
อุ้ยอุ้ยปลายังวะนี่
คุณ ไปไปไป
โอ้ย ปลาสีตม
หมวกพักเหลี่ยมเถอะอันนี้ โอ้ยแม่นบ่เหลี่ยมหรือหมวกกู
ยายใบเอาให้
เอาวะ
พวกผู้สาวสองคนนี่เล่นขี้ตุ่ม
มันย่างบ่ได้
ดีห้องกูมองอะไรแม่
อย่าเพิ่งลุยไปมือสาวหาวซะก่อน
นี่นี่สูสูนี่กูเห็นเลยนี่ กูเห็นมัน
คือสูตรได้ละโหดแต่หัว
กระฟิวได้จากตัวแล้ว
เห็นในตัวนึงว่าหันไปหันไป
จับเอา
เจ็บไหม
เอาด่างเอาด่างตัก
คือใส่นี่ร้อย
นี่นั่นหัวมันโผล่ขึ้น
ใส่
กับอันนั้นอยู่นะ
ไอโอแม่
อย่าติ้ง
มาทั้งเขา อ้วนมึงตันไว้
สอดใส่ทางไต
หาลาดด้วย
บ่เขา
สอง
เอาแล้ว
บ่ได้ ซูนแม่ซูนแม่บอกอ้วน
อ้วนดันหัวมันนี่
เอาใส่ไม่ไอเตีย
จังพูดจังจะจะไปดันจังดันใส่ จะไปใส่บานนะ
อยู่ใส่ได้ปะ
โอ้ย
เกิน
แล้วบ่เห็นจำบานนะ
จับนี่จับนี่
กูบอกว่ามันเลอะอ้วนอ้วนป่ายังว่ามันแหลนอยู่น้ำมือนี่
ปลายังไม่รู้ตอดปาก
โอ้ยเอาไปพูด
เฮ้ยอยู่ก่อนเลย มันขึ้นแบบพวกมันขึ้นแบบ
โอ้ยย่านป่า
หมูน่ะหมูหมู
เอาดีๆ
ปะคอ ปะคอ
เอาเสือจับนะ
จ้างก็บ่ได้
อยู่ใส่หรอ
คันบ่เอาด่างตบนะ
บ่ต้องด่างดอกในมือคุยนี่
เออ
เฮ้ย
เอามา
ของแท้ว่ะ
อย่าไว้ปลุดนะ
กูฟิวมึงไปน้ำพุน
นี่นี่นี่
โทษกันเถอะ
กูได้ปลาเข็งได้ปลาเข็งได้ปลาเข็ง
อ่ะโยนมาพี่
มันอยู่นี่นี่วัน
เอามือจับเลย
โอ้คือเลิกเถอะวะ
เจ้า
เอาเหียไปใส่ละ
เจ้าเป็น
ไปแม่ ไอ้ ลงไปใจ ไป
โอ้แม่น
ไป
โหมึงผ่านไปฝั่งทางผูฟิว พี่มาทางผี
ทางกูคันว่ะ
คันสนตีอย่าง
ฟังก่อน
บักฟิวบักฟิว
อีหยัง
ป้าเกีย
ป้าแค่ ลง มันประมาทใจเสีย
ปะคออีกแล้ว
นั่นกูบอกแล้วมองนั่นล่ะ
หมูใส่นี่ อ่ะคือเอา
อู้
โอ้ยผู้
นี่มองหันกูแตะอยู่ได้จะเกือบไปใส่
เออใส่จำ
เกือบตึ๊บบ่ได้เตี้ยน่ะ
โอเค
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยปลายังวะนี่
คุณ ไปไปไป
โอ้ย ปลาสีตม
หมวกพักเหลี่ยมเถอะอันนี้ โมเมนต์แม่นบ่เหลี่ยมได้หมวกกู
มอง
เปิ้น
ยายไหวเอาให้
เอาวะ
พวกผู้สาวสองคนนี่เล่นขี้ตม
มันย่างบ่ได้
ดีห้องกูมองแล้วนั่น
อย่าเพิ่งลุยไปมือสาวหาซะก่อน
นี่นี่สูสูนี่กูเห็นเลยนี่
อย่างอ่ะ
กูเห็นเลย
ไม่ก็คือสูตรได้ละโหดแต่หัว
กระฟิวได้จากตัวแล้ว
โอ้
เห็นในตัวโลเหรอ ให้กูเห็นกูเห็น นี่นี่นี่
จับเอา
เจ๊ไหม